เราจะสิ้นเดือน 9
สิ้นเดือนเก้าเข้าเดือนตุลายันพฤศจิการอมาแรมปีวันเพ็ญไม่มีน้องพี่มาร่วมลอยกระทง พี่ยังรักมันจนธันวาผ่านน้ำลง น้องพี่ไปลงเจ้าคงไม่คืนบ้านนา
สวัสดีครับพิกัดผมยืนครับมือนี้บ้านหมู่บ้านเปี่ยมสุขครับอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับผมไปครับพี่น้องไปติดตามรับชมเนื้อหาสาระดีนำกันภายในคลิปครับติดตามครับผม สวัสดีครับมื้อนี้ผมก็อยู่ชุมชนหมู่บ้านเปี่ยมสุขครับอำเภอเมืองครับจังหวัดยโสธรเนาะครับเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งครับกับเพิ่นก็ใส่สถานที่เล็กน้อยครับหลังบ้านเพิ่นเลี้ยงแพะเนาะครับผมก็คิดบ่ถึงว่าเพิ่นจะเลี้ยงแพะอยู่นี่ได้เนาะครับเนาะ แนวทางของเพิ่นจังไดเฮาจังติดตามรับชมนำกันแต่เพิ่นก็สิขยับขยายต่อไปอยู่ดอกครับนี่เพิ่นว่าเพิ่นเอามาทดลองเลี้ยงเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะแนวทางของเพิ่นมีจังไดแน่ครับติดตามด้านในครับผม ติดตามครับ ใจเราจะขวางเพิ่นครับผม
ผู้ใดเนาะผู้ใดมาหาเนาะได้ยินแต่เสียงแว่วๆสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ ครับ สวัสดีเนาะพี่เอกเนาะ
ครับผม
ครับผมสถานประจำพี่เฮ็ดคือหยังครับผม
งานประจำก็คือซ่อมไดนาโมซ่อมระบบไฟในรถยนต์ครับ แล้วก็แล่นรถยกรถสไลด์24
เป็น
ชั่วโมงครับ
ครับเป็นสร้างนะครับเนาะ
ครับเป็นสร้าง
หลังจาก งานประจำเฮาเสร็จก็ได้มาดูแลน้องๆแพะเฮานี่ก็ได้ความสุขอย่างหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับ พอได้มาลูบเหรียญเพิ่นพอได้มีแห้งคลายเครียด้
โอ นี่แหละครับ
หกจังน้อยนะครับท่านผู้ชมหกจังน้อยเด้อ
ครับผมหมอไปหยังครับผมเป็นธรรมชาติของผู้เลี้ยงเนาะครับเนาะ ต้นไม้ต้นไรอยู่นี่ก็อุดมสมบูรณ์เนาะครับเนาะเขียวงามดีใส่ขี้แพะหรือยังไงครับนี่แถวนี้ก็ได้
ก็เศษอาหารจากแพะเหลือกินเขาก็มา บำรุงต้นไม้กับงอกงามดีครับเขียวดีให้ผลดก
ครับผมคนเจ๊กตัวครับในคอกเฮาช่วงนี้ครับผม
รวมทั้งเบิดทั้งเด็กน้อยน้ำนี่ก็ประมาณ8 ตัวครับ
8 ตัวเนาะครับเนาะ
ครับ
นี่แหละครับพี่น้องก็เบิ่งเนาะครับเนาะเพิ่นก็ใส่จังสิค่อยขยับขยายคือไอ้เพิ่นว่าแล้วเนาะครับเป็นแง่ได้ไปเป็นจังสิยับไปพื้นที่ที่มันกว้างขวางขึ้นนะครับ
ครับ
มองนี่คือ ให้มองเห็นภาพว่ามือใหม่เนาะพื้นที่ประมาณนี้นะครับที่เพิ่นเฮ็ดนะครับเอาให้เบิ่งโรงเรือนก่อนแล้วกันเนาะครับเนาะพื้นที่โรงเรือนก่อนเนาะครับเนาะ
สำหรับโรงเรือนผมกะเฮ็ดแบบง่ายๆครับ
ครับ
เศษไม้เศษหยังอยู่หลังบ้านนี่แหละครับได้ซื้อแต่ตะปู ครับกะทุนยังไม่ทันได้หลายเนาะ
ครับผม ครับ
ก็ค่อยๆเฮ็ดเรียนไปตามศึกษาไปนํครับ
ครับ
ก็มีพวกไม้ยุค่าแน่ ก็ไม่แก่แน่ครับ
ครับผม
เฮ็ดแบบง่ายๆแบบบ้านๆครับ ก็บ่กว้างนะครับ ก็ประมาณยาว8 เมตรกว้าง3 เมตรครึ่งนี่แหละครับ
ครับ ชุดนี้ที่ผมเห็นเนาะพี่เอกเนาะสองตัวนี้เป็นผลผลิตภายใน
ครับ
คอกของเฮาบ่ครับนี่
แม่นครับเพิ่นมาคลอดอยู่นี่ครับ ผมที่คัดเลือกเอาแม่ท้องมาอันดับแรกครับ
ครับ
เพราะว่าผมยังบ่ต้องมีความรู้
อ๋อ
ครับ
ครับ มันก็จะส่งผลด้านกำลังใจเนาะ
แม่นครับ
แล้วก็เฮาจะฮู้ เฮาจะได้เห็นมิติการคลอดของเพิ่นว่าเพิ่นคลอดประมาณใด
ครับ แม่นครับ
การดูแลรักษา หลังคลอดจังไดแน่เนาะครับ
ครับแม่น
การดูแล ลูกเพิ่นอภิบาลลูกเพิ่นแม่เพิ่น
ครับ
นะครับเนาะ
แม่น
อันนี้เพิ่นคลอดเองโดยธรรมชาติแม่นบ่ครับ
ครับก็นั่งคลอดเองโดยธรรมชาติครับคลอดง่ายเขาก็นั่งให้กำลังใจกับเพิ่นอยู่หั่นแหละครับคลอดลูกเรียบร้อยก็บ่ได้ดูแลหยังมากมายครับทำความสะอาด สังเกตเพิ่นว่ามีอาการหยังแทรกเข้ามาบ่ครับ
อืมครับ
มี ของเสียของหยังขับออกมาบ่เฮาก็ต้องตรวจเช็คแหน่จักหน่อยครับจากคลอดแล้วเนาะครับ
ครับ
สังเกตเบิ่งว่าแม่แพมีอาการจังไดบ่ง่วงซึมบ่สดชื่นบ่
อืม ครับผม
แต่ว่าก็ลืมบ่ได้ครับ คันเฮาฉีดยาแก้อักเสบว่าเป็นเหตุยาแก้อักเสบคนก็ได้ครับก็ง่ายดีสำหรับมือใหม่ครับ
อื
ดูแลแบบบ้านๆครับบ่ต้องตามแพทย์ตามหมอ
ม ครับผม อืม
แต่ว่าเพิ่นก็ยังแข็งแรงดีนะครับเฮ็ดแบบนี้ก็ได้
โอ้โทษครับครับ เป็นยาแก้สีบางคนนี่นะ
แม่นครับ
โอ้
สีดำแดงครับมันจะค่อยบ่แห้ง
อืม
เฮาก็คำนวณเบิ่งว่า น้ำหนักแพ้จักโล
ครับครับ
เฮาก็กินเว้นมื้อครับ บ่ให้กินหลายเด้อครับ
อืม ครับ ปริมาณที่พอเหมาะ
ครับปริมาณที่พอเหมาะ
ครับผม นี่แหละครับเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆผมจะติดเบอร์โทรอ้ายเพิ่นไว้ท้ายคลิปเนาะ
ครับ
เพื่อพี่น้องสนใจ อยากสอบถามนะครับเนาะนะแพะเพิ่นก็ต้นโตอันนี้ก็เป็นชุดลูกที่คลอดในคลองเฮาอีกกันมันบ่ครับผม
ครับล่าสุดครับผม ล่าสุดครับ
ผลผลิต 3 เดือน
ครับ
นะครับได้ลูกยักตัวแล้ว3 เดือนมานี่
ลูกแม่นี่ ตัวหนึ่งครับ
ครับ
แม่นี่สองตัวแฝดเมียครับ
อืม ครับนั่นก็ชุดเล็กนะครับเนาะ
ครับชุดเล็กครับชุดแม่สาวครับ
แม่สาว
ครับ
ครับยังไงมัน
ยังอยู่ครับมันถารออายุเพิ่นอยู่ครับ
โอ้ครับผม
เขาบ่ต้องใจร้อนครับพวกนี้
โอ้ครับ
ครับให้เพิ่นได้อายุก่อน
ครับ
ลูกเพิ่นจะได้แข็งแรงตัวใหญ่ครับอีก
ตามเรื่อยๆครับพี่เอกครับโอ้ลูกแพะเพิ่นก็
เอ้า
งามพอสมควรเนาะพี่เอกเนาะเอานี่แหละครับในความเข้าใจนะครับในความเข้าใจที่มือใหม่เพิ่นก็ไปศึกษาซ้ำเพิ่นมาเนาะพี่เอกเนาะ ถ้าแพะนะครับถ้ามันออกมารูปร่างสวยงามประมาณนี้เนาะครับ เขาแต่ให้มันออกไปในแนวทางจังได
ถ้าลูกเพิ่นออกมาสมบูรณ์แน่สวยงามแน่เนาะครับ
ครับ
เขาก็ได้เลือกสองอย่างคือขายเป็นสายพันธุ์ก็ได้ครับ
ครับ
ตัวใดที่บ่งามเขาเป็นสายกิโลก็ได้ครับว่ายังไง
อืม ครับ ถ้าเพิ่นอุดมสมบูรณ์แน่เปอร์เซ็นต์การแลกเนื้อเปอร์เซ็นต์การขายสายพันธุ์เฮาก็ จะสามารถ คือว่าแม่นเว้าขายก็บ่อายเนาะครับเนาะ
ต่อยอดอีก ครับต่อยอดอีกครับ
ครับมันก็จะพัฒนาขึ้นในด้านนั้นหรือจะเป็น พวกสายขุนนี่ก็สร้างน้ำหนักนี่ก็จะได้น้ำหนักเพิ่มขึ้นเนาะพี่เอกเนาะ
ครับ
อ๋อนี่แหละครับเป็นแนวทางของพี่เพิ่นนะครับ
รับเรื่อง ยาถ่ายพยาธิยาบำรุงเนาะครับเนาะ
ครับ
ผมก็บ่ค่อยได้ให้เพิ่นรู้หรอกครับ เพราะว่าผมยืนโล่งครับ
อืมครับ
ก็สังเกตเพิ่นว่าขนเพิ่นดีบ่
ครับ
สีตาเศร้าบ่
ครับ
สดใสแข็งแรงบ่ ยังค่อยเฮ็ดครับ
ครับผม
ครับก็ประมาณ 2-3 เดือนทีนึงนี่แหละครับ ครับ เพราะว่าบ่ได้ปล่อยแลนทง
ครับผม
ครับ ยืนเน้นยืนโล่งเลื่อนครับ
ครับ
ครับ
เลี้ยงแบบยืนโล่งเด้อของอ้ายเพิ่นครับ คือว่า
เลี้ยงแบบยืนโล่ง
เพิ่นจังสิค่อยขยับขยายแบบผมว่าแต่ว่าเดี๋ยวเพิ่นยืนลงเป็นหลักนะครับเนาะก็หาให้กินตามธรรมชาตินี่แหละครับผมก็ให้ยาบำรุงให้ยาถ่ายพยาธิหยังเพิ่นแหน่ตามอาการเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
เจ็บป่วยหยังเขาก็เบิ่งเอานะครับเนาะ
ตามอาการครับ
แต่3 เดือนมาเลี้ยงมานี่ก็บ่ทันได้มีผลข้างเคียงหยังกับแพะแม่นบ่การเจ็บป่วยก็บ่ค่อยพบหรือจังได
บ่มีหยังครับ ผมก็มีแต่เป็นหวัดเอายาแก้หวัดคนนี่แหละครับให้กินยาแก้หวัดเล็กน้อย
ครับ
ครับ บ่มีหยังครับ
การรักษาตามอาการเนาะครับเนาะต่อไปที่น้องเพิ่นมาแนะนำนะครับพยาธิอีกชนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
ซึ่งกับพี่น้องอาจจะบางคนอาจจะยังบ่ฮู้หรือครับน้องคิมครับ สวัสดีเนาะครับเนาะต่อไปก็เป็นพยาธิที่ต้องควรระวังอีกอย่างหนึ่งคืออย่างน้องคิม
พยาธิเม็ดเลือดครับ
เม็ดเลือดเนาะครับเนาะมันเกิดจากหยังแน่สาเหตุมันครับ
พวกเม็ดเลือดนี่เกิดจากหนึ่งพวกเขายุงกัด พวกเหยื่อพวกแมลงพวกอย่างนี้นะครับ
ครับ
เกิดจากนี้ครับน้ำเชื้อเข้ามานะครับ
ครับผม ดังที่งัวเป็นคู่มือเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ก็อันตรายพอสมควรนะครับเอาวิธีการสังเกตเฮาสิฮู้ได้จังใดครับ
พวกพยาธิเม็ดเลือดนี่ครับหนึ่งนี่เขาสังเกตขน แล้วก็ความสมบูรณ์ของแพะ
ครับ
ลางตัวนี่มันจะเป็นขนยาวๆหยองๆจะเงาๆดอกครับ เป็นบ่ซื่นบ่หยังนะครับ
ครับผม
กินไปได้ก็บ่อ้วนนะครับ
โอ้
กินหลายส่ำใดก็บ่อ้วนครับลางตัวนี่เขาสังเกตได้เลยครับ
ครับ ครับผม
ขนจะหยิกขนจะกลับทางนะครับม้วนกลับคืน
ครับผม
นี่แหละครับคือว่าเป็นพยาธินะครับหนึ่งมันจะขึ้นตานำครับพวกนี้ เป็นพวกตา
ครับ
ลางเทื่อเป็นตุ่มเป็นหยังขึ้นทีละคือยังโรคงัวทุกมื้อนี่แหละ
ครับผม
แม่นครับ สังเกตง่ายๆเลยครับ
มือใหม่ต้องระวังเนาะครับเนาะ
ครับ
ต่อไปนะครับเนาะการป้องกันเนาะครับเนาะเฮาก็ฮู้สาเหตุฮู้การเป็นมาของมันแล้ววิธีการป้องกันล่ะครับ เรียกว่าเป็นการป้องกันเนาะเฮาเฮ็ดจังไดครับน้องคิมครับ
มันจะมียาฉีดครับ ยาฉีดเขาเป็นคู่ครับ
ครับ
เขาไปซื้ออยู่ร้านขายยาสัตว์โลดครับเขาจะแนะนำเลยครับพวกขายยาครับ
ครับ ครับ
ขายยาสัตว์ครับ
เป็นยาฉีดเนาะครับ
แม่นครับเป็นฉีดครับ ที่มีคู่ฉีดเลยครับ
ครับ
ครับ
ฉีดเข้าบริเวณ
คอก็ได้ครับ
คอ
เป็นกล้ามเนื้อครับพวกกล้ามเนื้อ
โอ้ขอให้เป็นมัดกล้ามเนื้อเลยเนาะครับเนาะครับฉีด
แม่นครับ แล้วแต่ฟาร์มเพิ่นผู้เพิ่นถนัดนะครับ
อ๋อหม่องใดก็ให้เป็นคอเป็นกล้ามเนื้อของเพิ่น
แม่นครับ
ครับผมกับฉลากยาต่างๆเพิ่นก็กำกับอยู่ในหั่น
แม่นครับเบิ่งฉลากวิธีการฉีดครับ
ตามนั้นเลยเนาะ
แม่นครับก็มีบอกอยู่ครับ
ต่อเดือนนี่หรือวงรอบการที่จะเฮ็ดพยาธิ ป้องกันพยาธิเม็ดเลือดมันจังได
ตามที่ผมเพิ่นแนะนำนะครับในร้านขายยา6 เดือนเทื่อหนึ่งครับ พวกนี้ พยาธิเม็ดเลือดนี่ครับ
ครับ ส่วนมาก พี่น้องเกษตรกรจะยินแต่ว่าพยาธิเนาะครับเนาะภายนอกภายในมันก็มีตัวนี้เข้ามาอีกเนาะครับเนาะ
แม่นครับ แม่นครับมีเม็ดเลือดนำครับ
ครับ
ครับตัวนี้สำคัญกว่าพวกกันเลยครับ
ครับ ตัวนำเชื้อพาหนะกับพวก เหลือบพวกไรพวกยุงต่างๆวิธีป้องกันได้ระดับหนึ่งถ้ามีผ้าแยงเขียวเขาก็ครอบ
แม่นครับแม่นครับ แม่นครับ
ครอบคอกเข้าไว้เนาะครับเนาะนี่มือก็ขอบคุณน้องคิมหลายๆน้องคิมติดเบอร์โทรจักหน่อยเนี่ยเพื่อพี่น้อง อยากสอบถามรายละเอียดในเรื่องของหันหลักครับให้ติดเบอร์โทรน้องคิมไว้เลยครับ
065
ครับ
297
ครับ
8301ครับ
นี่เนาะครับเนาะโทรมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันว่าเฮ็ดจังไดเนาะครับเนาะต่อไปเฮาตามกับพี่เอกต่อครับผมนี่นอกจากหญ้าพี่เอกใส่หยังแหน่ครับในการเลี้ยงดู
ครับ ครับ
ก็ อาหารหลักๆก็มีพวก ข้าวโพดหมักครับ
ครับ
แล้วก็ผิวถั่ว ก็หัวอาหาร งัวเล็กน้อยครับ
ครับ
เพื่อเพิ่มคุณค่าทางอาหารครับให้มันครบถ้วนทุกหมู่
ครับ
เพื่อเฮาจะได้แข็งแรงครับ
อ๋อ นี่เป็นผิวถั่วเนาะพี่เอกเนาะ
เปลือกกระท้อผิวถั่วเหลืองครับ
เพื่อเพิ่ม
โปรตีนครับ
โปรตีนเนาะ
ครับผม
คล้ายๆคนเฮาเนาะกินหยังก็จะกินของว่างไปแน่โอ้เพิ่นก็ใส่ใจดูแลแพะเพิ่นดีอยู่ดอกครับนี่แหละครับแต่ว่าก็เน้นย้ำว่าอยู่ในปริมาณที่พอเหมาะอันไว้
ครับ ครับผมให้ปริมาณที่สมควรครับ
โอ้แม่นี่งามอยู่ครับนี่ของเพิ่น
เดี๋ยว จะเฮ็ดให้ผู้แพะทางเดินอาหารจะอืดครับ
อ๋อท้องอืดท้องหยังเนาะครับเนาะ
ท้องอืดไปครับให้พอเหมาะครับ ให้เท่าที่ควร
ครับผม นี่แหละครับ ต่อไปเขาไปตามเบิ่งพ่อพันธุ์จังหน่อยกันนะครับว่ามันมีส่วนสำคัญจังไดในการเลี้ยงแพะเนาะครับเนาะอาหารเขาเห็นแล้วเนาะทุกอย่างเนาะครับเนาะก็ประมาณนี้แหละครับต่อไปตามพ่อพันธุ์ครับตามในส่วนของพ่อพันธุ์ครับของอ้ายเพิ่นกับประมาณเนาะครับเนาะ นี่แหละครับบิ๊กโอ้พ่อพันธุ์เพิ่นก็ถือว่างามใช้ได้อยู่ครับถ้ามีพ่อพันธุ์ที่ดี มันส่งผลจังไดแน่ใน ผู้ที่เลี้ยงครับพี่ครับ
หนึ่งละครับให้โครงสร้างลูกครับ กะซอยส่งทางสายพันธุกรรมครับ ความคิดของผมนะตามที่ผมเป็นมือใหม่แหละครับ
อ๋อครับผม
ครับเบิ่งรูปร่าง
ครับ
ทรวดทรงโครงสร้างเพิ่นครับหน้าตาเพิ่น
ครับ ครับ
ครับ
เราก่อเขาเนาะครับเนาะ
เราก่อตามเสื้อตามสายพระเจ้าครับ
ครับผม การทรงใจลูกก็จะได้ออกมาดีเนาะครับผมเนาะ
ครับ
ครับนี่แหละครับก็อยู่น้ำสายตาเขาเนาะพี่เนาะ
ครับผมแล้วเจ้าผู้มักครับ
ครับ มามึงหนาจังหน่อยลอยแล้วครับ รอลำเลยครับ นี่แหละครับ พี่น้องอีกปัจจัยหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับ
พี่เอกก็ซอยสรุปแนวทางการเลี้ยงแพะสำหรับมือใหม่ฝากไปถึงพี่น้องผู้ที่อยากเลี้ยงนะครับ มันมีจังใดนะครับผม
ครับผม ผมคิดว่าเลี้ยงแพะเนาะ มันเป็นแนวทางอีกอาชีพเสริมอาชีพหนึ่งที่ให้ผลผลิตเร็วกว่าสัตว์ประเภทอื่นครับ แล้วก็การกินอยู่เพิ่นก็ง่ายๆ สำบายสำบายครับ มีอาหารเสริมแหน่ พวกเฟือกถั่วพวกนี่แหละครับ รักษาแพะที่เจ็บป่วยนะครับ ซุมื้อนี้บ่ต้องคิดยากหรอกครับ
ครับ
ปรึกษากันในกลุ่มที่เลี้ยงแพะกันนี่แหละครับ กับน้องคิมแหน่
ครับ
จึงเป็นลูกฮักน้องฮักนี่แหละ สิคอยให้คำปรึกษาครับ
ครับ
พวกเพื่อนฝูงในกลุ่ม
ครับ
ว่าแพะอาการจังซี่จังซี่นั่น ต้องรักษาจังใดแหน่ บ่ยากดอกครับพี่น้อง ก็ขอให้เฮาเอาใจใส่ ดูแลรักษาเพิ่น
ครับ
บ่ว่าเลี้ยงสัตว์หยังก็ซ่างนะครับ ปัจจัยเสี่ยงนั่นสูงคือกันครับ เฮาก็หมั่นคอยดูแลเพิ่น
ครับ
ก็บ่มีหยังหลายดอกครับ ดูแลง่าย
ครับ
รักษาเพิ่นว่าสังเกตอาการเป็นจังใดครับ การกินอยู่
ครับ
ให้อาหารปริมาณที่พอควร แค่นี้เพิ่นก็บ่เจ็บบ่ป่วยหรอกครับพี่น้อง ขอให้เราดูแลรักษา
ครับ
ครับ
โดยรวมความสะอาดโรงเรือน การจัดการเรื่องอาหาร น้ำในหยังเพิ่นเนาะครับเนาะ
แม่นครับ โรงเรือนก็ให้ปลอดโปร่ง อากาศถ่ายเท แดดได้เข้าถึงครับ สำคัญเป็นแดดเด้อพี่น้องเด้อ อย่าอับให้ชื้น
ครับผม
ครับ มีหยังก็ปรึกษาโทรกันในกลุ่มนะครับ
ครับผม มื้อนี้ก็อีกวิธีการเลี้ยงแพะอีกวิธีหนึ่ง คือเพิ่นอ้ายเพิ่นมีงานประจำอยู่แล้วล่ะครับ แต่เพิ่นก็ลองศึกษาแล้วก็มาทดลองเลี้ยงเบิ่งก่อนเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
จั่งสิค่อยขยับขยายไปสู่อาชีพอีกอาชีพหนึ่งเนาะครับเนาะ เป็นแนวทางดีๆนำกัน มื้อนี้รบกวนอ้ายมานานพอสมควร ซอยติดเบอร์โทรส่งท้ายคลิปเนาะ เผื่อพี่น้องสนใจมือใหม่ๆนำกัน หาเพิ่นอยู่แถวใกล้ยโสหรือใกล้เคียง อำเภอใกล้เคียงเฮาเนาะ
ครับผม
จะได้มาเยี่ยมชมว่าเลี้ยงประมาณนี้ พื้นที่น้อยๆหลังบ้านมันเลี้ยงได้จริงบ่
ครับ
สามารถเลี้ยงแพะได้บ่ เลี้ยงเฮาสิเลี้ยงออกลักษณะจังใดเนาะครับ
ครับ
เฮาบ่ปล่อยได้บ่ เลี้ยงแบบของอ้ายเพิ่นได้บ่เนาะครับเนาะ ประมาณนี้ได้บ่ เอาครับ ติดเบอร์โทรเลยครับผม
ครับผม 081
ครับ
266
ครับ
3387 ครับผม ช่างเอ็กซ์ครับ
ครับผม
ครับ
มื้อนี้ก็ข้อมูลใดแนะนำไปนะครับ ที่แนะนำไปกับพี่เอกกับน้องคิมเพิ่นผิดพลาดก็ขออภัยพี่น้องผู้รับชมคลิปไว้ก่อนนะครับเนาะ จนกว่าสิพ้อกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ